ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ <coughs> พามาอัปเดต บักส้มนะคะ ต้นตอ บักหูดนะคะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อยู่ดิมแลนฟาร์มสองพี่น้องเด้อค่ะ สูงใหญ่เลยเด้อค่ะ ต้นท่วมหัวสี่เมตรหรอมั้งนะคะ เห็นลูกสาวว่าคาดว่าสิออกหน่วยบ่บ่น่าจะเป็นปลายปีนี้น่าจะออกหน่วยแล้วล่ะแม่พะนะ อยู่นี่เฮ็ดสมปีนะพี่น้อง ยังออกมันบ่ทันได้ออกจากป่าสมนะคะเนาะมาเว้าเรื่องสมนะคะมื้อนี้เว้าเรื่องสมยังมืดนะคะ อันนี้ต้นตอมาเบิ่งต้นตอเพิ่นเด้อค่ะมาเบิ่งหม่องเพิ่นอยู่เด้อบัดนี้พี่น้องเพิ่นพี่น้องเบิ่งมันรกคักบ่ พ้นปวกเนาะตะกี้หม่องนี้มันเป็นต้นบักหูดเก่าแหมค่ะบักหูดเก่าเพิ่นเพิ่นปลูกไว้เนาะแต่ของเก่าเพิ่นตั้งแต่มาซื้อที่พุ่นล่ะเพิ่นปลูกบักหูดไว้นะคะ มันก็อยู่ของมันล่ะอยู่ทั้งป่าทั้งอยู่กับต้นบักม่วง แล้วก็มีโพนปวกอยู่นี่ บัดนี้ลูกชายเอายอดบักบักสมมาเสียบไหมค่ะอันนี้อันนี้หม่องแผลที่เพิ่นเสียบเนาะ อันนี้ก็ต้นบักสมเด้อค่ะนี่เนี่ย เนี่ยต้นบักสม อันนี้ต้นบักหูดเก่าจังซี่แหมค่ะ อันนี้อันนี้ก็ยังเป็นบักหูดเก็บกินใบอยู่ได้อยู่เด้อค่ะนี่นี่อันนี้บักหูด แต่ว่าทั้งเทิงนี่เป็นบักสมเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือกันต่อต้นนี้คือกัน อันนี้บักหูดเพิ่นตัดทิ่มอันนี้บักสมเด้อค่ะนี่ อันนี้คือกิ่งบักสมตรงนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเห็นบ่งามแล้วนะ เสียบปีกายนี่เด้อค่ะนี่ งามแล้วท่วมหัวแล้วค่ะเนี่ย เห็นลูกชายว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดเอาหน่วยแล้วแม่พะนะว่า มันงามแล้ว เอ่อคันกิ่งพวกนี้แก่แล้วมันก็สิเป็นหน่วยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะมันก็จะเริ่มเป็นดอกเป็นหน่วย ปลูกแบบบ่เฮ็ดหยังเลยเด้อเนี่ยอยู่ในโคกอยู่นำเห็นบ่รกบักคักเลยค่ะอยู่ในป่าเพิ่นก็เสียบทิ้งไว้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ทดลองทดลองนิสัยพืชจังซี่แหมค่ะ มาเบิ่งต้นนี้อีกบัดนี้เป็นไงพี่น้องเบิ่งเบิ่งต้นนี้ก็คือกันอันนี้บักหูดเด้อนี่เฮากินแบบบักหูดเนาะนี่บักหูดเฮากินอยู่นี่ แต่ว่าข้างเทิงบัดนี้ข้างเทิงเป็นบักสมเด้อบัดทีนี้ ลูกเคิงเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย สูงแล้วนะคะ เนี่ย สี่เมตรแล้วเนาะสามสี่เมตรนะคะ เป็นบักสม เนี่ยลูกว่าใกล้สิเป็นหน่วยแล้วเด้แม่พะนะว่า โอ้ยตาย อันคือดีแท้ซะเนี่ยคันมันคันเป็นหน่วยแล้วรสชาติมันโอเคนะพี่น้องอันอันนี้เป็นเป็นกิ่งบักสมหมดเด้อนี่นี่แต่ทางใต้เป็นบักหูด เพิ่นว่าแม่ก็เก็บกินไปติบักหูดเพิ่นตัดแล้วเพิ่นตัดยอดบักหูดถิ่มเนาะมันก็เหลือตั้งแต่กิ่งอยู่ข้างล่าง ทางเทิงเฮาก็กินบักสมตัวทางล่างเฮาก็กินใบบักหูดเนาะแม่ผู้เตี้ยๆก็เก็บเอาใบบักหูดเพิ่นนะเพิ่นว่า แต่ว่าหลาสิกินบักสมดอกเพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องบักสมงามแล้วไหมค่ะ เฮ็ดปีที่แล้วเด้อค่ะ ที่เฮาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าการเสียบยอดอันบักสมในต้นบักหูดแหมนี่ล่ะบัดนี้มาเบิ่งพอเข้าหน้าฝนปั๊บบักสมใหญ่เร็วขนาดพี่น้องสวมได้สี่สี่เมตรแล้วมั้งอยู่นี่ได้หลายต้นอยู่เด้อค่ะนี่ เพิ่นเสียบไว้นะคะ เนี่ย เพิ่นเสียบไว้แล้วรู้สึกว่า อ่าได้สามสี่ต้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ พี่น้อง ที่ที่เพิ่นเสียบไว้อีกได้สามต้นเนาะสูงแล้วใหญ่แล้วนะคะ พี่น้องเอาให้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะบัดนี้ต้นนี้เพิ่นเฮ็ดจังได๋ฮู้บ่เพิ่นเอาต้นน้อยที่ที่เพาะอยู่ในถุงนี่แหมค่ะมาแนบเลย นะคะ เห็นบ่ถุงเก่ามันก็ยังเหลืออยู่เด้ค่ะนี่นี่นี่นะคะ อันนี้ก็มาแนบใส่ต้นบักสมบักบักหูดนะคะเนี่ยแนบใส่บักหูดทาบกิ่งไว้เลยจังซี่แหมค่ะเบิ่ง เห็นบ่ บัดนี้เพิ่นก็ตัดต้นบักหูดออกบัดนี้บักสมก็เลยขึ้นต่อเลยอันเพิ่นเฮ็ดซ้ำมาปีบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้การทดลองมันมีที่สิ้นสุดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเฮาก็เฮ็ดไปละว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เออเพื่อที่จะพัฒนาระบบในเรื่องของการพัฒนาพันธุ์พืชในส่วนของการเกษตรเนาะ อันนี้คือเกษตรยุคใหม่เนาะพี่น้องเฮาสิอยู่แบบเดิมๆบ่ได้จังซี่แหมค่ะบักหูดเฮาก็เก็บกินอยู่นี่แหละนี่ต้นบักหูดเนี่ยค่ะพี่น้องบักหูด แต่เฮาต้องมาเบิ่งก่อนเนาะว่ารสชาติเขาสิเป็นจั่งใด เนาะบักส้มในต้นบักหูดนี่สิเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้อง เอามื้อนี้ก็เอามาฝากส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดคือเฮาก็เฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเฮานี่โสสุดแล้วนะคะสำหรับดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องนะคะ